สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวงการ K-ป๊อป นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะขอพูดถึงกระแสของซีรีส์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นซีรีส์ที่โด่งดังมากๆนะคะ แล้วหลายๆคนเนี่ยก็ต่างให้ความสนใจนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้จบไปแล้วนะคะ นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Nevertheless นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ อย่างที่เรารู้กันดีว่านางเอกในเรื่องนะคะ ชื่อนาบีนั่นเอง ซึ่งทรงผมของนาบีนะคะ ก็ถือว่าเป็นไวรัลมากๆ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยต่างอยากไปตัดผมทรงเดียวกับนาบีเยอะแยะมากเลยนะคะ ก็กลายเป็นไวรัลในโลกอินเทอร์เน็ตเยอะมากๆเลย ซึ่งก็มีเรื่องที่ทำให้แฟนๆนะคะ ต่างเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เพราะว่า นักเขียนเว็บตูนนะคะ ซึ่งเป็นต้นฉบับของซีรีส์เรื่อง Nevertheless นะคะ ที่เพิ่งออกอากาศจบไปเนี่ยว่าต้นแบบในการสร้างรูปลักษณ์ของตัวละครยูนาบีนะคะ นั่นก็คือไอดอลสาวที่หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีนะคะ นั่นก็คือแทยอน Girl Generation นั่นเอง ซึ่งอันนี้นะคะก็อ้างอิงจากบทสัมภาษณ์บนเว็บไซต์ของเว็บตูนไกด์นะคะ ที่ได้พูดคุยกับนักเขียนจองซอนะคะ ซึ่งนักเขียนนะคะเขาก็ได้พูดถึงผลงานของเขาที่ถือว่าสร้างชื่อเสียงต่างๆมากมายนะคะ อย่าง Nevertheless นะคะ ที่ถูกนำมาผลิตในเวอร์ชันซีรีส์นะคะ แล้วก็อยู่ในความสนใจของแฟนๆจำนวนมาก เมื่อถูกถามถึงเบื้องหลังของการสร้างผลงานเว็บตูนเรื่องดังกล่าวนะคะ นักเขียนเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าไม่มีใครที่เป็นต้นแบบในการกำหนดบุคลิกลักษณะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของตัวละครเนี่ยก็คือไม่มีคนที่มาเป็นตัวกำหนดตรงนั้นอย่างเฉพาะเจาะจงนะคะ แต่ว่ามีเพียงไอดอลสาวแทยอน Girl Generation ที่เป็นต้นแบบในการถูกอ้างอิงในการสร้างรูปลักษณ์ตัวละครยูนาบีนั่นเอง ซึ่งก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าแบบพูดถึงนิสัยบุคลิกในเรื่องของยูนาบีเนี่ยก็ไม่มีใครเป็นต้นแบบนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบุคลิกภายนอกรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หน้าตาต่างๆเนี่ยเขาก็เอาแทยอนนะคะเป็นต้นแบบนั่นเอง ซึ่งนี่นะคะก็ ขณะที่นักแสดงชายนะคะ อย่างพระเอกนั่นเองที่ในเรื่องนะคะก็เป็นซงคังของเรารับบทนะคะ ก็ ผู้เขียนเขาก็ได้บอกนะคะว่าต้นฉบับบุคลิกของ บุคลิกรูปลักษณ์ภายนอกต่างๆของพระเอกเนี่ยเขาได้นักแสดงหนุ่มชาวญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือเคนทาโร่ซาคากุจินะคะ เป็นต้นแบบในการสร้างรูปลักษณ์ของตัวละครพักแจออนในเรื่องนะคะ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยของการผลิตผลงานนะคะ ก็ถือว่าเขาก็นำสองคนนี้มาเป็นต้นแบบนะคะสำหรับเว็บตูน Nevertheless นะคะ ถูกเผยแพร่เป็นครั้งแรกเมื่อปลายปี สองพันสิบแปด แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามนะคะ จนทำให้มียอดผู้อ่านสะสมกว่า หนึ่งร้อย ล้านวิวเลยนะคะ ก่อนที่จะถูกนำมาดัดแปลงสู่เวอร์ชันซีรีส์ให้เราได้ติดตามกัน ซึ่งก็ได้ซงคังนะคะมาสวมบทบาทพักแจออน แล้วก็ได้ ฮันโซฮีนะคะมาสวมบทบาทของยูนาบีนั่นเอง ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็เพิ่งออกอากาศจบไปทางช่อง เจ ที บี ซี หรือว่าหลายๆคนนะคะก็ติดตามซีรีส์เรื่องนี้จาก Netflix นั่นเองนะคะ โดยความคิดเห็นต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็แบบหลายๆคนก็บอกว่าไม่เคยจินตนาการเลยว่าแทยอนเนี่ยจะเป็นยูนาบี แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอมาคิดๆดูแล้วนะคะ มันก็กลับเข้ากันอย่างประหลาดเลย อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะคะ ที่แบบว่ามองภาพแทยอนเนี่ยเป็นยูนาบีไม่ออกเลย แต่ว่าถ้าลองคิดดูดีนะคะ แบบพี่แทก็สามารถแบบสวมบทบาทนั้นน่าจะได้ดีนะคะ แล้วก็ ถ้าได้เห็นแทยอนนะคะ ในบทบาทของยูนาบีเนี่ยก็เรียกได้ว่าแปลกตาจากปกติที่เราเห็นแทยอนนะคะ ที่จะปกติเนี่ยก็คือร้องเพลงสวยๆอยู่บนเวทีนะคะ ถ้าแบบว่ามีโอกาสได้ไปสวมบทบาทของการเล่นซีรีส์บ้างเนี่ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในอนาคตเราก็หวังว่าจะได้เห็นแทยอนเนี่ยไปสวมบทบาทตัวละครจากเว็บตูนหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็แสดงซีรีส์มาให้แฟนๆได้ติดตามกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แฟนๆลุ้นกันนะคะ หลังจากได้ทราบว่าเรื่องซีรีส์ Nevertheless เนี่ยนะคะ ก็ได้ต้นแบบอย่างแทยอนเนี่ยมาเป็นการสร้างตัวละครอย่างยูนาบี ซึ่งถือว่าตัวละครนี้เนี่ยก็แบบโด่งดังมากๆนะคะ แบบสาวๆที่ติดตามซีรีส์เนี่ยก็ต้องต่างอยากสวมบทบาทเป็นยูนาบีกันเยอะมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพูดถึงเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ แล้วก็พูดถึงต้นแบบของยูนาบีนะคะ นั่นก็คือไอไอดอลสาวอย่างแทยอน Girl Generation นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ